กระบี่มือหนึ่ง
ปอเปี๊ยะครับคุณกาวนาเสาเรือนครับ
ว่าไงคะคุณคมสันณัฐจิต
คำว่าดีเจเนี่ยนะเขาพูดถึงดีเจเนี่ยความหมายของปอเปี๊ยะเนี่ยหมายถึงอะไร
ดีเจสำหรับน้องนะคะในยุค 2015 ขนาดนี้นะคะอันดับแรกหน้าตาต้องมาก่อนหล่อปุ๊บนะสูงต้องสูงด้วยสูงเสร็จตีเสียงดี entertain เก่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพี่ต้องขออนุญาตนะครับให้ปอเปี๊ยะเนี่ยนะฮะลืมความหมายของคำว่าดีเจครับถ้าได้พบกับดีเจที่พี่กำลังจะนำเสนอต่อไปนี้ฮะเสียงของดีเจท่านนี้นะก็จะแนวแหบๆฮะ ถ้าอายุเนี่ยนะเปียนะถ้าเป็นข้าราชการเนี่ยนะก็เรียกว่าวัยเกษียณแล้วอะแต่ไม่รู้ทำไมครับคุณผู้ชมครับตั้งแต่สุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์อุบลราชธานีเนี่ยนะเรียกได้ว่าทุกๆจังหวัดในโซนอีสานเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักชื่อเขาเลยฮะพูดไปแล้วเรื่องมันจะยาวเปียนะเราไปพบกับตัวจริงเสียงจริงเขาเลยดีกว่าขอเชิญท่านผู้ชมพบกับดีเจซาบะแห่งนันทวันภาพยนตร์
มือหนึ่งไร้เทียมทาน
ณหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์ ที่นี่ยังคงมีหน่วยหนังกลางแปลงเคลื่อนที่มาให้ความบันเทิงแบบจัดหนัก ความสนุกสนานเกิดจากผับเคลื่อนที่จากฝีมือดีเจบ้านๆที่ใครๆก็รู้จัก ดีเจวัยเก๋าที่ไม่ต้องมีรางวัลการันตีไม่ได้ผ่านเวทีการประกวด ขอเพียงแฟนคลับกับท่าเต้นแบบสุดเหวี่ยง เขาคนนี้เกิดมาเพื่อบันเทิง เฮียเล้งพงปรีชากิตติพันธ์เมธี ดีเจซาบะ เจ้าพ่อหนังกลางแปลงแดนอีสาน โปสเตอร์ภาพยนตร์มากมายแบบนี้ไม่ต้องสงสัยไม่ต้องแปลกใจครับที่นี่นันทวันภาพยนตร์ ถึงวันนี้ก็ผ่านไปเกือบ40 ปีแล้วล่ะครับที่นันทวันเคียงคู่อยู่กับชาวอีสานมาอย่างยิ่งใหญ่ โดยจุดเด่นที่เฮียเล้งปลุกปั้นขึ้นมากับมือก็คือขนาดหน่วยหนังที่เรียกได้ว่าใหญ่และครบวงจร มีภาพยนตร์ทั้งเก่าใหม่มากมายที่สำคัญและขาดไม่ได้ก็คือเมื่อใดที่เฮียเล้งยืนอยู่บนเวทีเขาจะกลายเป็นดีเจซาบะผู้ไร้เทียมทาน บุกมาถึงบ้านเฮียเล้งทั้งทีเห็นทีต้องเปิดกรุโชว์ของกันสักกันหน่อยนี่แหละครับของสะสมของเฮียเขา ฟิล์มภาพยนตร์โอ้ยเยอะแค่ไหนก็ดูกันเอาเองครับมีตั้งแต่ฟิล์มภาพยนตร์สมัยย้อนยุค 30-40 ปีที่แล้ว สมัยใหม่ก็มีแหม คนรุ่นผมนี่เห็นแล้วคงแอบอมยิ้มเลยใช่ไหมล่ะครับ เพราะภาพยนตร์แต่ละเรื่องล้วนมีคุณค่าและยังอยู่ในความทรงจำเสมอใช่ไหมครับเฮีย
หนังนี่เมื่อเขาเรียกว่าเมื่อสมัย30 ปีที่แล้ว เป็นรุ่น แก้วคนเหล็กเนี่ย รุ่นถ้าจำไม่ผิดคือรุ่นสมบัติเมธานีนะฮะเก็บไว้อนุรักษ์ให้รุ่นหลังดูว่าโอเคยังมีฟิล์มอยู่คุณค่าหรือคิดว่าเป็น อาจจะเป็นหนังดังในอดีตหนังดังในอดีตรุ่นสมัยรุ่นหนุ่มๆช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ดูรุ่นเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วใช่ไหมเป็นการสร้างภาพยนตร์ไทยเมื่อสมัยรุ่นกับสมัยนี้อาจจะแตกต่างกันบ้างแต่ด้านคุณภาพผมว่ารุ่นก่อนๆ ก็ไม่แพ้ดีนะต้องอนุรักษ์เอาไว้เผื่อเขาจะได้ดูได้เห็นว่านี่คือกลางแปลงจริงๆ
ของเก่าเก็บเหล่านี้ล้วนมีคุณค่าทั้งทางจิตใจและประวัติศาสตร์เห็นแบบนี้แล้วก็นึกย้อนถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นๆ ใช่แล้วล่ะครับถึงแม้มันจะผ่านมานานแต่ก็ยังอยู่ในความทรงจำของเราตลอดไป เปิดกรุโชว์ของกันไปแล้วเรามาเปิดสตูดิโอสไตล์บ้านๆชมฝีมือ Dj.ซาบะกันบ้างครับ ไม่ต้องมีซุปเปอร์คอมพิวเตอร์
มาฟังนักร้องจากอเมริกา
ไม่ต้องมีเครื่องมิกเซอร์ราคาหลายแสน
เพชรสหรัฐ
ขอเพียงคอมพิวเตอร์บ้านๆกับอุปกรณ์บันทึกเสียงราคาไม่กี่ตังค์เท่านี้งานขั้นเทพก็พร้อมโลดแล่นแล้วล่ะครับ
บอกไปทางน้องๆด้วย เลิก บรรยากาศช่วงนี้ผมเอาลูกทุ่งหมอลำให้ท่านฟังบวกกันตรึมด้วยนะชอบเพลงไหนเขียนมาและคืนนี้นักดิ้นอย่าลืมทุ่มครึ่งเจอกันอย่าลืมมาแล้วตักบาตร108ตักบาตรประจำวันเกิดด้วยนะข้างในมีการทำบุญด้วยอย่าลืมนะตักบาตร108 2สอยดงสอยดาวรางวัลใหญ่ๆทั้งนั้นมาก่อนได้ก่อนมาทีหลังหมดเด้อตัวเองเด้อรีบสอยรีบสอยโอ้บางคนเราได้รางวัลใหญ่ๆต้องเอารถมาแบกออกไปเลยโอ้
ว้าวนี่แหละครับที่เขาเรียกว่าของแท้แต่จะให้อึ้งกันจริงๆวันนี้ทีมงานกระบี่มือหนึ่งมีเซอร์ไพรส์ครับโดยเราจะนำเอาชื่อเล่นของทีมงานทุกคน
เยอะ สวยๆด้วยนะ สายสวยๆด้านหน้า มีคนยังเอาเงินไป
พร้อม character มาให้ Dj.ซาบะพูดในสไตล์ของตัวเองมีเวลาให้ทำการบ้าน2
มาสวัสดีไว้
นาทีอ้าวเริ่ม 5 4 3 2 1 หมดเวลา เรามาชมกันนะครับว่างานนี้จะออกมาเป็นอย่างไร
มาเรามาเริ่มกันเลย บริษัททีวีบูรพารายการกระบี่มือหนึ่ง พบกับคนเก่ง ทุกความสามารถ ระดับชาวบ้านระดับมือหนึ่งระดับโลก ออกอากาศทุกวันจันทร์ครับเวลา6 ทุ่มช่อง7สีทีวีเพื่อคุณ มาเริ่มกันเลย ชูมือไว้ ขอบคุณเจ้าภาพใหญ่วันนี้ครับ พี่สุทธิพงษ์ธรรมวุฒิครับหรือพี่เช็คขอบคุณคุณอภิชาติธรรมสารโปรดิวเซอร์พี่โอครับ ขอบคุณทีมงานสร้างสรรค์รายการ โดยพี่จิ๊บนี่พี่จิ๊บของผมสวยตลอดเวลา ในกระเป๋าแกมีอะไรไม่มีใครรู้เงินทั้งนั้น ขอบคุณพี่อุ้ยครับขอบคุณพี่ปุ๊ครับขอบคุณน้องซีคนสวยได้ยินแต่ชื่อก็รู้ว่าสวยสวยจริงๆขอบคุณน้องนิน นี่นินตัวเองเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย ขอบคุณทีมงานช่างภาพครับ พี่อู๊ดของผมเนี่ยอย่านะดึกๆอย่ายุ่งกับแกแกชี้บนฟ้าด่าเทวดาทุกครั้ง ขอบคุณพี่อัพครับ พี่อัพของเราเนี่ยแกดัดฟันไปเลยสาวๆเห็นที่ไรเสียวทุกครั้ง ขอบคุณน้องโจ้ครับน้องโจ้นี่หนวดงามซะด้วยนะอย่า สาวๆอย่าเดินผ่านเด็ดขาด ขอบคุณทีมงานตัดต่อขั้นเทพครับโดยป๋ากบโอ้ป๋ากบอย่าหาว่าแกแก่นะแกอาวุโสเฉยๆ ขอบคุณพี่งูครับพี่งูก็เป็นนักกีฬาใหญ่ประเภทบูขงบูขาวจากจังหวัดสุรินทร์ต้องถอยแกเลยแกออกกำลังกายทุกวันรู้แกฟิตขนาดไหนขอบคุณน้องคิวครับน้องคิวมาใหม่ก็จริงแต่การตัดต่อขั้นเทพอยู่แล้วอย่าแย้มเด็ดขาดคนเก่า
โอ้โห นี่แหละครับ
นี่คือเจ้าภาพของผมครับ
ทักษะเฉพาะตัวที่มีแค่กระดาษใบเดียวเพียงเท่านี้ก็สามารถสร้างความสนุกสนานสไตล์บ้านๆได้แล้วล่ะครับ
อ่ะมาแล้ว จะยาก
เยี่ยมจริงๆ
สักเท่าไร ไม่คือการเป็นดีเจเราไม่ต้องมีจรรยาบรรณด้วย คือการที่จะขึ้นเวทีนี่ พยายามพูดให้สนุกอย่างเดียวแล้วก็เปิดเพลงที่เขาชอบเปิดเพลงที่เขาขอมาพยายามจะให้มีทุกเพลงที่เขาขอถ้าไม่มีเขาบอกว่าไม่มีเที่ยวหน้าค่อยฟัง
ช่วงเวลาสนุกสนานที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นเพราะโชว์ต่อไปนี้คือการ
มาฟังเพลงแรก มาเลย ด้านหน้าอยู่ไหมชูมือด้วย
mix เพลง
เอาสาวๆด้านหน้าเลย
พร้อมบท MC แบบสดๆ สไตล์ Dj.ซาบะ
โย่
ว่าแล้วเราไปกระตุ้นต่อมความมันโยกไปพร้อมๆกันกับพวกเขากันเลยครับ
สวยๆหน่อย อ่ะได้ยินหรือยังพี่สมคิด ได้ยินแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนตาเจ้าที่รักและเคารพทุกท่านครับ สวัสดีพี่ป้าไอ้น้องสุภูสุคนครับสวัสดีแมวมองโอนกลุ่มกบคนเดียวของเด้อสีบายเฮ้ยโน่ คือเตอะแซมไซกูหายทุกคนครับคือเตอะไปทางกมลกมลสาสาสระทือทือบวกกับล้อกกับล้อบวกกับเดิบกับเดิบโดยแล้วกัน จ้าโดยแล้วอ้อยเดือแล้วอย่าเพิ่งจีดุงนะ
โอ้โห มากันครบครับ
ฮัลโหล how are you ครับ
ทั้งผู้บ่าวผู้สาวไทยบ้านล้วนๆเลยล่ะครับ
อาริกาโตเซมาสตุโอกาซังโอริซังโอโนตูซัง
ดูเอาเองเถอะครับแล้วคุณจะรู้ว่ามันแค่ไหน
อันยองเซเบโย สลามเซลบกุลครับผม กราบนมัสการไปทางท่านหลวงพ่อหลวงพี่ด้วย ขอบคุณกรรมการจัดงานครับ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ ท่านผู้ใหญ่เพ็ญศรีท่านกันวาเลสาท่านผู้ช่วยเทียบและที่ลืมไม่ได้ละขอบคุณไปทางสมคิดรถตู้โดยพี่ชัยกังวาน จะไปเที่ยวที่ไหนๆอย่าลืมเรียกแกเด้อพูดถูกใจแกไปฟรีเอ้ยไปฟรีไม่ได้
ยิ่งดึกยิ่งมันคนยิ่งเยอะแต่ละคนมีทั้งมาเดี่ยว
อย่าลืมคืนนี้ครับในภาพยนตร์เรามีความมาเราฝากท่าน
มาคู่มาเป็นกลุ่ม
2 ทุ่มกับ30 นาที และช่วงนี้อยากฟังเพลงอะไรเขียนมาเขียนมา
เรียกว่ามีครบทุกรุ่นครับงานนี้
นักเล่นทั้งหลายอย่าลืมคืนนี้เจอกันทุ่มครึ่งครับเหลาขาไว้ด้วยตัวเองค่ะโอ้
มันจริงๆ
ขอบคุณแม่ครัวทุกท่านครับขอบคุณแม่ครัวสาวสวยบ้านตาเจ้าด้วยเขาบอกว่าตาเจ้าเนี่ยแม่ครัวสวยสวยโอ้ อย่าลืมมีอะไรอร่อยยกมาให้ด้วยเด้อกำลังหิวสบายดีอยู่ ขอบคุณแฟนพันธุ์แท้ที่มายืนให้กำลังใจครับ อยากฟังเพลงอะไรเขียนมาเขียนมาเดี๋ยวจัดให้จัดให้จัดเต็มเต็มไปเลย มีงานทุกครั้งอย่าลืมนันทวันครับติดต่อเนิ่นๆเลือกวันให้เผื่อด้วย
นี่แหละครับ Dj. ซาบะ แห่งนันทวัน ความสุขความสนุกยังไม่หมดแค่นี้นะครับด้วยระบบการฉายแบบฟิล์ม
เดี๋ยวนั่งเสียงเพลงคืนนี้ครับอีกสักครู่
35 มิลลิเมตรเครื่องฉายมูลค่าหลักล้านนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
ครับที่ขอมาเดี๋ยวจัดให้จัดให้ โอ้
ทำให้ทุกเส้นสายของภาพยนตร์ออกมาคมชัดไม่แพ้โรงภาพยนตร์สมัยใหม่
จ้า
นี่แหละครับสุดยอดทีมงานบันเทิงเฮียเล้งพงปรีชากิตติพันธ์เมธี Dj.ซาบะ เจ้าพ่อหนังกลางแปลงแดนอีสาน
โอ้
เก่งสุดยอดเลยอะสมแล้วนะคะที่เป็น
ย
number one ขวัญใจชาวอีสานค่ะ
ตำนานที่ยังมีลมหายใจท่านนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะครับรู้ไหมครับคุณผู้ชมครับว่าเฮียเล้งเนี่ยนะครับอยู่ในวงการเนี่ยมาเกือบ40 ปีแล้วครับ
โอ้ยต้องขอปรบมือนะคะให้ความตั้งใจของเฮียเล้งค่ะปรบมือ
ทั้งเก่งกาจทั้งเชี่ยวชาญแบบนี้นะครับสมแล้วครับที่เป็นกระบี่มือหนึ่ง
กระบี่มือหนึ่ง
ผมเห็น ผู้คนเห็นรอยยิ้มมาแบบเป็นหมื่นเป็นแสนละ ผมว่าหุ่นของลิบดี้เนี่ยถือว่าอึดถือว่าทนกันเลยทีเดียว
กระบี่มือหนึ่ง